พี่ๆค่ะใครที่กำลังเป็นครอบครัวที่สร้างตัวอยู่ตอนนี้อยากได้รถ 7 ที่นั่งผ่อนเบาๆนะคะ เพชรยนต์เสนอให้คันนี้เลยหนูเล็กจัดมาให้แล้วค่ะ Honda BRV 7 ที่นั่งปี 2020 เลยนะ คันนี้ผ่อนอยู่ 8,000 เท่านั้นค่ะ ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าให้มาเต็มๆเลย ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ป้ายแดงเขาขายกัน 900,000 กว่าบาท เพชรยนต์จะไปขายทำไมนะคะ เราขายอยู่ที่ 479,000 เท่านั้น สนใจอยากได้คันนี้เป็นเจ้าของนะคะ ติดตามชมคลิปนี้ให้จบคลิปมีคำตอบแน่นอนแน่สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC นะคะ ประจำ Channel เพชรยนต์รถมือสองทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กเช่นเคยเลยค่ะ แน่นอนนะ กลับมาเจอกับเซลล์หนูเล็กต้องกลับมาพบกับรถสวยๆเกรด A แบบนี้แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะลูกค้าท่านไหนนะที่ได้ชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันให้ด้วยนะคะ ตอนนี้แสนกว่า Subscribe แล้วนะ อยากจะเห็น 200,000 sub 300,000 sub 400,000 sub หรือไปจนล้าน sub เลยนะ ต้องรบกวนพี่ๆทุกคนเลยนะคะ และวันนี้นะคะเอาใจนะพี่ๆน้องๆทั้งหลายนะที่อยากจะได้รถครอบครัว แต่ถ้าจะไปให้ผ่อนรถครอบครัวทีละหมื่นกว่าบาท 20,000 กว่าบาท มันก็แพงเกินไปนะสำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ หนูเล็กแนะนำนี่เลย เจ้าคันนี้นะคะ Honda BRV นะคะ คันนี้ได้เป็น 1.5 SV ได้ตัวท็อปด้วย ได้สีขาวด้วยค่ะ ป้ายแดงออกห้างนะ 900,000 กว่าบาทเอาไม่อยู่นะคะสำหรับวันนี้เพชรยนต์เสนอขายพี่ๆนะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ อยู่ที่ 479,000 เท่านั้นนะ ได้รถสวยๆ สภาพเกรด A แบบนี้ไปใช้งานเลย เหมาะกับวัยรุ่นสร้างตัว หรือจะเป็นครอบครัวที่ชอบเดินทางนะคะ เพราะอะไร คันนี้นี่แหลกหลังคานะ ใช้งานได้จริงนะ ไปตั้งแคมป์นะคะ เดินทางออกต่างจังหวัดสบายๆ เครื่อง 1,500 ก็จริง แต่ได้ 4 สูบไปด้วย มา เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดตัวรถกัน คันนี้เพิ่งเข้ามาค่ะพี่ๆขาและยังว่างและยังไม่ติดจอง ถ้าพี่ๆนะอยากได้รุ่นนี้อยากได้สเปคนี้โทรเข้ามาเลยค่ะ เบอร์ด้านล่างนี้ เดี๋ยวพาไปชมรถกันเลยดีกว่านะคะ คันนี้นะด้านหน้านะคะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ชุดโคมไฟอันนี้หนูเล็กเห็นแล้วรู้สึกว่าขัดใจเหลืองนิดหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตขัดให้ใหม่ได้ไหมคะพี่ๆขาขอขัดให้ใหม่เลย แล้วก็ตัดหมอกเนี่ยมีมาให้เรียบร้อย ตรงขอบไฟตัดหมอกก็มีโครเมียมติดมาให้ด้วย ด้านหน้าดีไซน์เขาค่ะนะคะ ด้วยความเป็น Honda เขาให้เป็นโครเมียมมาแท่งใหญ่ ๆ แบบนี้ทั้งอันเลย และตัวโครเมียมไม่มีสะเก็ดหิน สภาพรถสวยเดิมมากๆเลยนะคะ มาดูกันต่อที่ล้อแม็กจ้ะมา ซุ้มล้อเขานะด้านหน้าเนี่ยกันชนหน้าจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็รับกันมากับตัวซุ้มล้อที่เป็นสีดำเพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถ ตัวยางนะคะแม็กเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าไม่มีรอยถลอกนะ ขับรถเก่งนะเจ้าของเดิมนะ ไม่มีกินขอบถนน ไม่มีปีนฟุตบาทสภาพสวยเดิมมากๆเลยนะคะ ขอบได้เป็นขอบยาง 16 ไป แล้วยางได้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ตัวดอกยางลึกมากค่ะ ใช้งานไปอีกยาวๆ ซุ้มล้อสังเกตดูค่ะนะคะ โช้คมีจุด QC ซุ้มล้อไม่มีสนิมพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยแล้ว รับประกันรถคันนี้ลูกค้าได้ไปโคตรคุ้มเลย ถัดขึ้นมาด้านบนค่ะ กระจกมองข้าง หรือหูช้างนั่นเองนะคะ ไม่เข้าใจทำไมเรียกหูช้างนะ หูแมวหูหมาได้ปะนะ กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวข้างกระจกแบบนี้นะคะ ตัวกระจก part เดิมโรงงานค่ะ โลโก้ Honda อยู่ครบชัดเจนนะคะ ตัวชายนะคะ ตัวชายตัวรถเขาตกแต่งเป็นโครเมียม ตัดกับสีดำนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถอีกด้วย อ่ะ เข้าไปดูข้างในนิดนึงนะคะ ด้านในคันนี้นะคะจะได้เป็นสีคุมโทนสีดำเลย แล้วก็ตัดกันกับวัสดุบุหนังที่เป็นสีแดงด้วยความที่คันนี้ได้เป็นตัว SV ได้เป็นตัวท็อปเลยก็ว่าได้ ไปดูโครงสร้างกันหน่อยไหมนะคะ โครงสร้างคันนี้ค่ะ หัวน็อตนะคะเหลี่ยมสันคมชัดแน่นอนจุดเม็ดอาร์คจุด QC นะคะ ชัดเจนแบบนี้เลย สีนะคะ เนียนๆสวยๆ ไม่มีรอยโป๊ะค่ะ หรือจะเป็นเสา B นะคะ เสา B ของเขา หัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขไม่มีขยับเลยนะคะ นี่ทุกอย่างนะคะ อยู่เดิมๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ ด้านหลัง ในส่วนของ ฝาประตูฝั่งผู้โดยสารนะคะ เช่นกันนะ สภาพรถสวยเดิมมากๆ พี่ๆขาคันนี้ได้ไปหนูเล็กบอกเลยว่าคุ้มสุดๆเลย แล้วคันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเป็นฟิล์มของลามิน่านะคะ เย็นฉ่ำถึงใจแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ พี่ๆ หนูให้ฟิล์มนี้ไปเลยนะ หนูไม่ลอกคืนนะ เพราะถ้าหนูลอกคืนไป ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะคะ นี่ด้านลงด้านหลังนะ ตัวชายของตัวรถเนี่ยมันเป็นสีดำตัดลงมาไล่ออกมานะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเนี่ยเขามีตั้งแต่นี้เลย ซ้ายนะคะ ไปจรดขวาแบบนี้เลยนะ ก็ตัวไฟท้ายไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยแตกร้าวสภาพสวยเดิม ไอ้ส่วนของตัว ไฟทับทิมนะคะเขาก็จะดีไซน์ขึ้นมาเป็นแบบนี้ นี่ คิ้วฝาท้ายก็จะเป็นโครเมียมมาเลยทั้งอัน ตัวอักษรครบทุกตัวไม่มีหล่นไม่มีหาย กระจกนะคะไล่ฝ้าติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้รู้สึกว่านี่ไง ได้กล้องถอยนะคะ ซ่อนมาข้างหลังแบบนี้เห็นชัดแน่นอนค่ะนะคะกะระยะถอยปลอดภัยแน่นอนนะคะ ในส่วนของเสารับสัญญาณคันนี้ได้เป็นครีบฉลามนะ หรือเป็น shark fin อยู่บนหัวนี่เอง เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูฝาท้ายกันมาเปิดมานะคะฝาท้ายของเขาดูโครงสร้างกันก่อนเลยเป็นไงล่ะนะโครงสร้างสภาพสวยๆเดิมๆเนียนๆมาแบบนี้นะคะรับประกันเลยนะคันนี้นะคะไม่มีร่องรอยนะดูโคมไฟชุดโคมไฟเดิมเลยนะนี่ด้วยความที่หนูเล็กเองนะก็ขายรถมานาน3ปีนะจัดมาประมาณเป็นพันเคสแล้วนะคะดูรถแค่นี้มองขาดแน่นอนนะคะตัวรถคันนี้ซื้อได้แน่นอนด้านหลังนะคะที่เก็บสัมภาระถามว่าถ้ามันมีแค่นี้มันพอไหม ถ้ามันไม่พอนะคะพี่ๆขาแล้ว สมาชิกในครอบครัวไม่ได้เยอะมาก พี่ก็พับเบาะลงไปอย่างนี้เลยจ้ะพี่จ๋านะ พับเบาะไปเลยค่ะเพิ่มพื้นที่การใช้สอยให้กับตัวรถนะคะ และตรงนี้มีที่ใส่อุปกรณ์นะไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องมือ นี่เครื่องมือการซ่อมยางอะไหล่ล้ออะไหล่พวกนี้มีให้พี่พร้อมเลยนะจ๊ะพี่ๆขานะคะ ขอดูด้านล่างหน่อยได้ไหม ล้ออะไหล่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเอาไปอยู่ด้านล่างนี่ค่ะพี่จะได้ไม่ต้องเปลืองพื้นที่ในการเก็บของเก็บสัมภาระนะคะพี่แล้วตัวยางอะไหล่ก็ยังใหม่ๆค่ะใช้งานได้จริงใช้งานได้ยาวแน่นอนนะคะ อ่ะไปดูในส่วนของฝั่ง ผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ผู้โดยสารแถวกลางนะคะตัวเบาะนะดู สภาพตัวเบาะใช้งานได้ยาวๆเลยไม่มีร่องรอยฉีกขาดไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยอิ่มฟูเหมือนเดิมเป็นเบาะหนังสีดำเดินแถบสีแดงและด้านบนนะคะเฮดรูมมีแอร์มาให้ถึง3ช่องด้วยกันแล้วมีที่ปรับระดับแอร์ที่สำคัญไม่มีรอยยันเจิมสะอาดสะอ้านใช้งานได้แน่นอนคันนี้นะคะถือว่าเป็นน้องๆป้ายแดงอีกคันหนึ่งก็ว่าได้เจ้าของเดิมรักษาดูแลรถเป็นอย่างดีมากหรือจะเป็นในส่วนของฝากระโปรงไม่ใช่ฝากระโปรงสิ ฝาเปิดด้านขวานะคะนี่ประตูด้านขวาของฝั่งผู้โดยสารสภาพสวยเดิมสวยใหม่รับประกันคันนี้หนูเล็ก confirm ซื้อได้นะคะ มาดูกันในฝั่งของ คนขับนะคะแผงประตูก่อนเลย นี่ตัวฟิล์มไม่มีเสื่อมนะลูกค้าค่ะเรียบๆเนียนๆนะฟิล์มลามิน่านะแล้วในส่วนของตัวฝั่งคนขับเนี่ยมีวัสดุบุหนังเพราะอะไรเวลาเรานั่งๆนะเผลอๆเราก็นั่งเอาแขนเท้าอย่างนี้ก็นิ่มสบายนะคะมีที่สำหรับปรับกระจกออโต้นะคะกระจกออโต้จะปรับได้ฝั่งคนขับแล้วก็อันนี้ปรับกระจกหูช้างนะคะลูกค้าสามารถปรับระดับได้เลยหรือจะเป็นในส่วนของ หัวรอยน็อตรอยต่อต่างๆของฝาประตูก็มาเดิมๆค่ะพี่ขานะคะรถสวยสภาพเดิมสภาพดีแบบนี้นะคะด้านนี้เติมยางไฮโดรเจนมาด้วยนะคะหัวน็อตตรงนี้ไม่มีรอยหมุนขันไขค่ะเสา A เสา B เรียบเนียนกริบนะคะเดี๋ยวพาไปดูข้างใน ขออนุญาตก้าวขึ้นนะคะ คันนี้ตัวเบาะจะเป็นเบาะแบบปรับเลื่อนเองนะคะพี่ๆขาเหยียบเบรกกดปุ่ม ได้เป็นกุญแจ smart keyless ไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยเนี่ย multifunction ฝั่งเดียว มีแอร์แบ็กให้คู่หน้าตรงนี้ พวงมาลัยไม่มีรอยช้ำค่ะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยก็เขาเรียกว่ามันเข้ากับมือเรานะคะ สมส่วนนะคะ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป หน้าจอดิจิตอลนะคะ แสดงในเรื่องของเรือนไมล์ให้ลูกค้าได้เห็นกัน ในส่วนของบริเวณคอนโซลค่ะ คอนโซลจะเป็นสีดำ มีปุ่มนะคะสำหรับตัวหน้าจอที่เป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ สามารถสัมผัสหน้าจอได้เลย แอร์ก็จะได้เป็นแอร์ออโต้มาเรียบร้อยนะคะ นี่ปรับระดับ อันนี้ก็คือกลิ่นออกกลิ่นเข้าใช่ไหมของตัวรถนะคะ ตรงนี้มี power outlet ให้นะคะ แล้วก็มีที่ใส่แก้วน้ำให้ 2 ช่องตรงนี้ ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบเลื่อน เกียร์ก็อาจจะมีนิดหน่อยนะคะ รอยถลอกนิดๆตามการใช้งาน แต่ถือว่าไม่ได้มีผลต่อการใช้งานเลย ที่เบรกจะเป็นมือเบรกขึ้นไปแบบนี้นะคะ Headroom ไม่มียันค่ะตามที่แจ้งเลย สภาพใหม่สวยงามน่าใช้ ม่านบังแดดมีกระจกให้ทั้งสองฝั่งค่ะ เปิดขึ้นมาแวบนะคะ แต่งหน้าในรถได้แน่นอนนะคะ ปลอดภัย เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกัน ขออนุญาตดับรถแล้วกันนะคะเพราะไม่ชอบเวลาเปิดรถแล้วมันมีกลิ่นไอความร้อนขึ้นมาสำหรับคันนี้เนี่ยตัวเครื่องนะคะ เป็นเครื่องขนาด 1,500 ซีซีนะ 1,500 ซีซี ขอเวลาแป๊บ ขอหารูก่อนนะอ่ะ เจอละ เครื่อง 1,500 ซีซี คันนี้เป็นเครื่องของ Honda i-VTEC ค่ะ 4 สูบเรียงแถวค่ะ แล้วพี่ๆ ประทานโทษเถอะ พี่มาดูห้องเครื่องนะ มันใหม่ขนาดนี้นะคะ มันสวย มันว้าว มันวิ้ง มันฉ่ำมงขนาดนี้นะพี่ๆค่ะ ตัวเครื่องเครื่องเดิมจุด QC ยังอยู่ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ตำแหน่งตัว หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยหมุนขันไขค่ะ ขาโคมไฟไม่มีแตกหักโคมไฟเดิมแท้จากโรงงาน คานหน้าไม่มีรอยดึงสภาพรถสวยเกรดนางฟ้าขนาดนี้นะคะ ขาโคมไฟด้านหน้าไม่มีรอยแตกเหมือนกันนะคะ หัวน็อตคือสวยมากนะ สวยมากนะคะ นี่ฝากระโปรงฝาเดิมค่ะนะคะ ตัวมอกอยู่จุดเดิมตำแหน่งเดิม เม็ดอาร์คนี่คือกลมๆลึกๆเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะคะ ไม่เคยโดนสาดสี เทสีมาอย่างแน่นอน แผ่นกันความร้อนโอ้โหพี่ขาโคตรใหม่นะเอาจริงใหม่กว่าเนี่ยพับที่ทาหน้าหนูอีกนะตอนนี้นะคะสำหรับคันนี้เนี่ยแรงม้าของเขานะวิ่งได้อยู่ที่ 120 กว่าแรงม้า แล้วก็เขาเคลมไว้ว่าประหยัดน้ำมันเนี่ยถ้าเกิดว่าขับแบบปกติชาวบ้านธรรมดาทั่วไปนะคะ ก็จะขับอยู่ที่ประมาณ 15-16 กิโลลิตร แต่ถ้าขับเหมือนหนูเล็กนะคะ หนูเล็กเป็นคนขับรถช้านะ หนูเล็กขับได้ประมาณสัก 18-19 กิโลลิตรเลยก็ว่าได้นะคะ มาย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับราคา Honda BRV นะคะคันนี้ 1.5 SV ปี 2020 ไมล์แสนโลนะคะ ไมล์แสนโลใช้ปีละแค่ 20,000 โลเท่านั้นนะคะ ผ่อนคันนี้อยู่ 8,000 ค่ะ ใครจะจัดเต็มฟรีดาวน์จัดได้ไม่ติดค่ะ ใครอยากจะดาวน์ดาวน์ได้ไม่มีปัญหาค่ะ สนใจคันนี้นะคะ เบอร์นี่ด้านล่างทิ้งไว้แล้วนะคะพี่โทรเข้ามาเลยจองสิทธิ์จองก่อนใครนะคะ ได้รับสิทธิ์ครอบครองรถก่อนใครแน่นอน ไม่ว่าพี่จะอยู่จังหวัดอะไรนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพค่ะ อยู่ไกลแค่ไหนมีรถสไลด์ไปส่งให้ถึงบ้านค่ะ สนใจคันนี้นะคะ อย่าลืมนะโทรเข้ามาแล้วขอสายหนูเล็กด้วยนะคะ หนูเล็กดูแลบริการให้ตั้งแต่ต้นจนส่งมอบรถเลยทีเดียว แถมน้ำมันให้ด้วย 2,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้ BRV 7 ที่นั่งเป็นเจ้าของนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วยแคปหน้าจอหนูเล็กไปด้วย วันนี้หนูเล็กขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้ามีรถสวยๆเกรด A มาแนะนำให้ชมกันแน่นอน สวัสดีค่ะ